ครับมื้อนี้ มาคนเนี้ยครับผม คนเนี้ยใส่บังปลาไหลครับบังลั่นครับ ผมไปไกลเทละบาทที่ดิ ว้า เพิ่นสิพาไปใส่บังปลาไหลครับใส่บังลั่นครับ นายพันนี่ครับนายพันเพิ่นเพิ่นเคยบอกผมหลายคลิปแล้วครับเพิ่นว่าเพิ่น จังได๋ว พาผมไปเทียมื้อนี้ผมเลยคุ้มเพิ่น <laughs> ผมอยากกินมากินอื่นสิกินอ้อมปลาไหลครับทันได้วะ
จะได้
ครับนายพัน
เรียกลูก ความแล้วบอกไปไกลบอกตกได้ไหมล่ะ
ครับผม นี่ครับตัวไส้เดือนเป็นไงครับเบิ่งกันเด้อตัวใหญ่
เอาเลยกับปุ้งก็ได้ เหมือนที่หลายแต่ที่นี่ นี่เด้
นี่ครับ
เย็นหน่อย
เดือนน้อย
นี่เขาเข้าโรงเรียนนี่
มาเบิ่งวิธี เพิ่นขี้เดียนครับ
นี่ นี่
โอ้ หลายตัวเกินครับ เดี๋ยวจะมีนี่กี่ดอกครับ แล้วเพิ่นก็บ่อยากบวกสูตรเนี่ยเพิ่นบุ
เอาก็เห็นดีเยที่บอกขึ้นดัง
เอาตอนวิธีเฮ็ดเห็นไหมครับ
อีที่เฮ็ดกันไปเบิ่งแล้วว่าอีเฮ็ดดูดิ
อืม ครับคนขี้เดียนก่อนครับช่วงนี้ นายพัน ผู้นี้เก่งครับเก่งในการหาอยู่หากินครับบังปลาไหลนี่ครับบังลั่นครับ เป็นหากินเก่งครับ ครับตัวใหญ่มากครับครับผม อืม ตัวยังเยอะเสียละ ดูดีๆ นี่แหละครับเฮงมัก ปลาไหลของของของมักได้หน่อยครับใช่เดือนขี้เดือนนี่ครับ ตัวใหญ่ครับโอ้ได้หลายตัวครับ
อีกจัก
อีกจะข้าวอีกจักน้อยเดียวครับ ตอนหนึ่งไหมจะเฝ้า
เอ๊ะ ครับเด้อนี่ดิ นี่ดิ
เออ
พูด
โอ้พี่เดีย
เออ นั่นแล้ว
ดัวเยี่ยเลยครับ
ไปล่ะ
เวลาส่วนหนึ่ง ว่าไปมาผมได้บ่ายแล้วครับ
โอ้จังทุ่ม ลงทุนเหมือนกันเนาะ
ครับครับลงทุนอยู่ครับ
ไปครับเดี๋ยวสิคน
เดี๋ยวครับ มันก็บอกอวยมาหาผมเนาะป่ะ
อันนี้มานะ
ครับ แต่มาได้บ่ายแล้วครับเปลี่ยนเลย
โอ้ย
เออ
ได้คิดจะมาได้หน่อยหรอ
ครับ
นะครับ
รายการแล้วครับ
นี่อะไรวะ
นี่เรียกผม
เป็นออกมาเดียวพ่อเลยตัว
ครับ มาครับนายสั่งก่อนแล้วครับหมู่บ้านไปน้ำกันนี่ครับ
เก่าแล้วครับ
ลงมัน เป็นมาถามเงียบบังปลาไหลคือกันครับโอ้บอกครับครับเถียงหน้า นายพรานเพิ่นก็เลยครับมีไฟฟ้าครับด้วยครับต่อไฟฟ้าพร้อม บรรยากาศนี้ด้วยครับบรรยากาศเลี้ยง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับผมกินเลยครับ โอ้บกโม่ครับผม นี่หมาหน่อยพร้อม
โอ้ยมาออกมา
ขี้ดินพ่นเจ้าก็ดีครับแกขี้ดินพ่นเจ้าใส่กัน
นี่ครับ
อะไร
สูตรเงียบปลาไหลกับมีไส้เดือนก่อนอันดับแรกคนละครับเมื่อกี้นี้ มาเอาขี้ดินเหนียวครับ
เนี่ยกูขายแพงเลยเนาะ
เออนี่ครับนายพรานเพิ่นก็เลย
ดินต้องดินดินอยู่นี่นะครับดินนี่
ดินกับว่าอยู่เถียงเพิ่นนี่แหละครับ
ดินอยู่นี่นะครับดินนี่ ดินนี่ปลาไหลหอมครับดินดินนี่
ครับ
มีมองนี้มองเดียวแล้วครับนี่
เนี่ยสูตรของเพิ่นก็เลยเพิ่นว่าเพิ่นพัก
ไม่ได้ขายขี้ดินวะ
วิจัย
<laughs> เขาจะว่าเอาขี้ดินเจ้า
วิจัยมาแล้วครับนี่เอาไปใส่มองใดไปขุดเอามองใดก็มาท่อมองนี้ครับ
โอ้ใส่ลายไปนี่บ่ครับ
มองนี้
บังหลายนะครับบังห้าสิบหมดเลยครับ
โอ้บังหลาย บังเพิ่นหาสิบพรีเซนเตอร์ผมนายพรานผม
สูตรมองนี้แหละครับสูตรขี้ดินหอมขี้
นี่
เขาจะไปหาบอกหอยใส่ประเทศนี่
ดินเหนียว
นักลาบบังปลาไหลครับโอ้นักลาบปลาไหลครับ
เขาจะไปหาบอกหอยใส่
ของแท้ครับผู้นี้ของแท้คือกันครับ ต่างคนต่างเก่ง ครับหน้าเพิ่นเขางามบ่คือของผมเด้อ ผมเขาตายเนี่ยบ่ตายเนี่ย <laughs> โอ้ยบ่เห็นแล้วบ่ นะครับตรงนี้บักหอยอีกเด้อครับ ได้ดินเหนียว ขี้เดือน ได้แล้ว ต้องหอยสลีครับ เอามาปนกันให้มันข้าวครับ
หอย หอยอยู่นี่พร้อมเนี่ยครับ
หอยก็อยู่หน้าเพิ่นอีกพร้อมครับ นี่บ่ล่ะครับ
ไม่เห็น
อ๋อ โอ้ป่าวะ โอ้กบกบ เขียด ครับ วิธีการหาอยู่หากินเขา งามแล้วของเพิ่น ของผมเด้จะได้กินบ่ล่ะครับ เถียงเพิ่นก็ดีดีครับ มีไฟฟ้าพร้อม ครบ เบิดเลย เฮ็ดไฟฟ้าผมก็ว่าสิเฮ็ดไปไฟฟ้าไปเถียงผมแต่บ่บ่มีงบประมาณครับ <laughs> มันว่าจะออกเป็นหนุ่มคนนอนนาครับ ครับเถียงนี่เฮ็ดศึกษาเลี้ยงปลาพร้อม
ดีครับยังหมาหน่อยมันยังหอมเลยกิน
นี่บ่ล่ะครับหอย ก็ไปหาบอนใหม่บ่
บ่มีครับบ่มี หอยนี่บ่มี
ครับ ต้องสูตรเนี่ยต้องมีหอยเชอรี่พร้อมครับใส่หอยน้ำพร้อม
นี่ครับหอย หน่วยใหญ่ๆอย่างนี้แหละครับ เขาจะหาหน่วยครับอันนี้
อันน้อยสำนีบ่ครับ
หน่วยใหญ่ครับนี่ครับ
ใส่หน่อยแต่ มันสิข้าวโพดว่าใส่หลาย
แล้วมัน
ที่หน่วยหนึ่งทางพี่ครับเขาเห็นอยู่
มันบ่มีแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวใส่หลายอยู่แล้ว
อืมนี่ครับสูตรเมียคนตรงมีบักหอยเชอรี่พร้อมครับ
ไปทางไหนครับหน่วยหนึ่ง
นี่ครับ ได้ล่ะก่อน เอาละบ่
อืม ขวา
ครับได้สั่งก่อนมันเก็บก่อนแล้ว
เหี้ยบ่ปานใดเด้อมึงเด้อสิบอกให้ เหี้ยบ่ได้ดังปานใดทั้งหมดเหยียบเลยนี่
ว้ายนี่หดเขียดผมบ่ครับ
เหยียบแต่มันขวาง
โอ
ขวาง้เคล็ดลับของเขียดได้เลย
มีเขียดผมบ่ครับ
เหยียบแต่บ่มี
นี่ หาหอยเชอรี่ก่อนครับ ใส่สูตรเงียบบังปลาไหลครับ มีหอยน้ำพร้อม
นี่นะ
ที่หาน้องหองเจ้า
ทำเลย
กับบังปลาไหลครับ บังลั่นครับพระเอิญ แต่เก่าใส่พระเอิญยังก็ตุ้ม ตุ้มบ่ใส่ไม้ไผ่สารเอาเนาะแต่เก่า
ไปเป็นน้ำอีก
ครับ
บ้าง
อืม ครับมีลิ้นข้างในพร้อม บังเสียบ เจาะเห็ดนี่จักหน่อยครับบ่ให้มันบ่ตาย
หาย
น้ำหอย
ให้ฟู ครับวันนี้ก็
เพราะว่าเขาเก็บมาเนี่ยสอง
ครบแล้วครับ
โทรศัพท์เลยเนาะอันนี้เนาะ
เครื่องเงียสูตรเพิ่นครบแล้วแต่ยังได้ถูกใจยังได้เฮ็ดหมักอยู่ครับ แล้วเบิ่งบัง มาจากห้าสิบบังครับ
ยี่สิบ
สี่สิบบ่ครับ
เดี๋ยวล้างออกแล้ว
น่าไปยามหลายก็อย่าลักเอาก้อนบ่ครับ เด็กหน่วยหนึ่งทึ่ง
เออ
รายการนี่เด้ นักล่านี่ครับนายพรานเพิ่นนักล่าครับ
โอ้ยแต่มันเห็นนักล่าดูเนาะ
ว่าเพิ่นเก่งครับผมอยากย่องซื่อ
โอ้ย ให้สนใจสูตรเนี้ยนะครับเมื่อสั่งซื้อได้
ครับ
สั่งซื้อได้ครับสูตรเนี้ย
ครับ อืม เอาเฮ็ดเถินเบ็ดพอสิเบิดแหม
กูเขินเนาะ
<laughs> โอ้เอานั่นได้อยู่เอา ครับ
บ่ได้แก้ก้อยแก้เฮ็ดบัง
แกะเฮ็ดเนียครับบ่ได้แกะก้อยเด้อครับมื้อนี้ หอยเชอรี่ครับ เหยื่อปลาไหล ของนายพรานเพิ่นเอง พรานหยังครับฮานอุสบ่ครับ
ครับครับครับ
อืม
ซื้อเฟซอะอุดอีดอุดอีดครับ
อืม นะครับสนใจติดต่อได้ครับ การเฮ็ดการเฮ็ดบั้งพร้อมเลยครับเดี๋ยวเขาจะสนใจครับเดี๋ยวผม
ซื้อ ซื้อใน
ติดต่อผ่านผมก็ได้ครับเดี๋ยวผม มาเสนอให้เอง บ่ได้ แกะ
ซื้อในเฟซอุดอีด
อืม
ซื้อในบอลอุดอุด
<laughs> เขาเอิ้นหมูบ่ครับ <laughs> คือว่าเขาเขาไปย่ำใดเขาได้เกียร์ห้ำทุกเทียนบ่
อย่าห้ามทุกทีครับ
อืม จับแกะหอยเห็ดสูตรเนี่ยก่อน ได้ ไอ้ นี่ครับ
เต็มถ้วยพอดี
เห็นการ อันเบิ้ง
เต็มถ้วยพอดีก่อน
หอมแล้วโนบัดนี้ก็เต็มถ้วย
ผลงาน ในการนี้ด้วยครับ
กูมักแต่หอมอยู่แล้วเต็มถ้วย
หอมหอม
ว่าเพิ่น ใส่เพิ่น ได้หลายอยู่ครับเพิ่นออกมา ก็ได้กินดูอยู่ครับ
จักมึงอึดนี่ห้วย ลูกพากูไปหมู่บ้านนี่
เออ ต้องเรียกหาบอลได้ดีมั้ยครับ
แม่น
เอาสันเฮ็ดเฮ็ดสัน
มันจังสิได้บ่ง มีคนส้มเขาหลายเขาเขาส้มหลายเนาะอีดีเด้
อืมครับ
เอาของแท้ไปเลยเออไม่ต้องไปเอา
ครับครับ
ตัวของปลอมเนาะ
ของปลอม
แกแล้วฟักครับบัดนี้ ฟักหอยให้มันละเอียดก่อนแม่นบ่ครับ
ครับครับครับ
เฮ็ด
ต้องฟักให้มันละเอียดครับคือจะเข้าสิลาบนะครับ
อืม อืม
คือจะเข้าสิเฮ็ดลาบนะครับ
ถ้ามีปูกับใส่ปูก็ได้แม่นบ่ครับ
ได้ครับได้ได้ได้
อืม มันมักกินจังไดครับปลาไหลมันคือเข้าคือเข้ามา
มัก ข้าวๆเลยครับมักข้าวได้บ่ไร
อืม
บ่มักเหม็นเด้
อืมมันเหม็นนี่บ่เข้าแม่นบ่ครับ
อะไรนี่ เข้าแต่ว่าหั้งบ่บ่สู่ข้าวครับ
อืม ผู้เคยได้หลายหวะ ได้กินออมแล้วเพิ่นดูอยู่ครับ
ได้อยู่ครับแล้วเอื้อนสิออมสู้กินครับเอื้อน
ครับพันบ่ตายเด้
แต่ว่าก็ให้ก็ให้ผู้ผู้ทายแต่ว่าครับออมสู้กิน
ครับครับเดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือเองครับ
ผมบ่เคยออมไม่เชื่อนะครับ
เสี้ยนหน่อยที่ออมเสี้ยนหน่อยที่ใจมาสู้กินกับมืออื่นนี่
ครับนี่ผู้หนึงมาถามเงี้ยกันครับเลยเอาสูตรเงี้ยแล้วมัน
โอ้
เสี้ยนหน่อยเลย
ได้พลาด
ยมาถา
ครับเสี้ยน
นี่ครับ
เอาเหี้ยเว้ยโอ้โหมันเท่ครับเดี๋ยวเราถาเอาเหี้ย
หน่อย
ถ้าเอาสูตรเงี้ยแล้วได้พลาดครับ
โอ้ย ลูกค้าที่เป็นลายโอ้โห
ลูกค้าสุดยอดครับมาถานั่งถามเงี้ยเลยครับเนี่ย
ข่าวเหี้ยเลย
ไปทำกันนั่งถาม จนไปไปก้นหอดขี้เดียนซอยพุ่นครับ อยากได้อยากได้เงี้ยน้ำนายพรานพุ่นครับ
จุดนี้ไม่อยากบอกใครนะครับเนี่ย
อืมไม่อยากบอกไป
เพราะว่าก็ได้บอกไปแล้วครับ
ได้บอกไปแล้วครับครับ ใช่เดียนมาเมื่อกี้นี่ครับ ขี้ไข่เดียนเฮ็ดยังครับบัดนี้เนี่ย
ลาบครับสิลาบหีเดียนครับ
โอ้สิลาบขี้เดียนบ่ครับ
ครับ
ให้กินน้ำไหมล่ะ
ได้ครับได้เลย
ได้ได้ได้
มันสิหอมเลยครับ
ลองเบิ่งบ่ครับดิ นี่บอกเอาเอาพอแพงเนาะพอแพงสูตรเนาะ ตั้งแต่สิลาบขี้เดียนครับ
ลาบหีเดียนครับ
ครับ
เนี่ยขี้ดินต้องขอย้ำนะขี้ดินต้องเป็นขี้ดินโลดเลี้ยงหน้าเพิ่นเด้อครับ
ครับ ครับผมขี้ดิน
คันของอื่นนี่บ่เข้าแท้ๆ
อืม นี่มันมาเพิ่นมาเอาเลย
บริสุทธิ์แมคโครเนาะปีนี้
<laughs> ทันทันขี้ดินบ่อื่นบ่เข้าเลยครับต้องขี้ดินอยู่เถียงหน้าเพิ่นครับ
ขี้ดินอยู่หันแท้ๆครับ
เงินหลาย
อืม
เอาละครับเริ่มการฟักกันนะครับนะ
ครับผม ฟักคือกันครับฟักมุนมุนอืม อืม ครับฟักเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
แต่ว่ามันเก็บเอาซ้ำนี่ก็ได้แล้ว
เอ้า เฮาเฮ็ดหยังเฮาเฮาบ่ฟักบ่ได้บ่ครับเอิ้นบ่แม่น
ก็แล้วแต่ครับแต่สูตรของผมมีสูตร ฟักครับ
อืม ครับฟักให้ละเอียด อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับฟักละเอียดแล้ว อืม ฟักเราลงใส่นี่ได้บ่ครับ
เอาลงใส่นี่เลยครับนี่
อืม
เป๊ะสิครับ
เปะใส่กับดินเหนียวครับ
เป๊ะใส่ให้มันเข้ากันสิครับเขาก็เอาลูกลูกนี่สิครับเฮ็ดคือเค้กญี่ปุ่นนี่ครับ
ครับ
นี่ครับ
เฮ็ดคือเครปญี่ปุ่นเลยบ่ครับ
ครับเฮ็ดคือเอาขายเค้กญี่ปุ่นครับ
อืม
ครับ เค้กญี่ปุ่นก็ได้สูตรมาทางผมนี่ครับนี่
แม่น สั่นให้ปลาแดก เป่าบุญกินว่าเป็นคนยโสว่าซั่นดั้งเดิม <laughs> บังอาจดิ ท่านเป็นคนยโสดิ <laughs> เป่าบุญกินดิ <laughs> นี่แหละครับ ผสมใส่กับขี้ดินเหนียวครับ ในสูตรของเพิ่น ขอย้ำอีกครับต้องไปดินอยู่หน้าเพิ่นเด้อครับจังกี้เขา
มือบาดเลย
คลุกด้วยมือ
กำหอยมือมันบาดเลย
กำหัวใหญ่เบา
กำกำหอยไว้เห็นไหม บัดนี้ มือหนึ่งกำบัง
กำ
มือนแบบที่นี่
สองมืออีกเลย
มือเรามือเท่าสินะบักหอยมันก็เลยแหย่
เอาหอยลงเทินครับ
ครับ มันมันเข้ากันอยู่ครับ
นี่ครับผสมกันเลย เพิ่นว่าที่แรกเพิ่นบ่อยาก ให้ทายได้ครับเพราะว่าเพิ่นแพงสูตรเพิ่นครับ ตอนนี้บ่ได้แล้วผมคุ้มครับผมเสีย
ค่าลิขสิทธิ์ไป
เสียค่าแล้วครับครับ
เดี๋ยวลิขสิทธิ์
เสียค่าลิขสิทธิ์ไปหมื่นหนึ่ง
อืม อืม ต้องลงทุนก่อนมาสั่นครับ <laughs> แล้วจึงว่าสิ ซื้อ เอ็ม ร้อย เอ็ม ยังให้เพิ่นอยู่หรอครับ
เรียบร้อยเพื่อนบอกกินขวดเดียวด้วยครับพ่อมือ
เพิ่นเพิ่นกินแรงพร้อมไหมครับ
ลึกๆจังซี่เหรอครับ
เอาไหม เว้า
นี่ครับคันได้ดินดีนี่
มันเรียนเลยครับ
มันสิเลียนจังซี่เลยครับ
โอ้นี่แหละย่ำครับย่ำ
เลียนจังซี่ครับ
ต้องไปเอาดินอยู่หน้าเพิ่นครับ
นี่คือสูตรเงียครับเด้อ
ครับ
นี่ครับมันสิเป็นจังซี่
นี่
พอเอาเข้ากันแล้ว
โอ้
ลอง
ยานครับ
ดินหมูอื่นนะครับดินหมูอื่นมาใส่กันนี่บ่สู่ดินหน้า
ปั๊บ
ยังไงครับประเทศนี้
เพิ่นนะครับ
เอาเข้าเลยครับปั๊บเรียบร้อยครับนี่คือการ
สวยลงนะครับ
นี่คือเหยื่อปลาไหล
ครับเสร็จแล้วครับสูตรสูตรเนี้ยเดี๋ยวเอาตอนนั้นจะไปปั้นใส่ที่หลังบ่ครับ
ครับจะเอาใส่
บ่ได้ปั้นตอนนี้บ่
บ่ครับ
โอ้
สูตรผมคือเอาเอาไปใส่ตอนใส่เลยครับ
อืม
จะได้ มันสิได้รสชาติกว่ากันครับ
เดี๋ยวผมสิ อันนี้ถ้าให้เบิ่งแต่ขั้นตอนแต่ สูตรเนี่ยครับ ตอนไปหาเฮ็ดเอามีวัตถุดิบหยังนะครับก็เลยสิ คลิปนี้เอาไว้ ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมอีกคลิปหนึงสิสิไปใส่ครับบัดนี้
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเพราะว่าอีกบ่หลาย
สิไปใส่ เพิ่นพาไปใส่ทางไหนบุมันผมเรื่องผักครับ
เดี๋ยวคือเขาเป็นบ่
เดี๋ยวเราบ่ายไปถึงแล้ว
ของนายพรานเพิ่นสุดยอดครับเจอไหมครับ
เจ้าคือก็
เรียบร้อยแล้ว แพ็คไปเรียบร้อยของนายพรานรุ่นนี้ครับ เยี่ยมนะเยี่ยมนะสุดเยี่ยมนะ
เยี่ยมครับสุดเลยเยี่ยม
เนี่ย ขอท้าครับผม ขอบคุณครับ